ขอเติมหน่อย โอเค จบ มา ตักลงจานเสิร์ฟกันเลย นี่ครับ นี่ครับ หมึกน้ำดำร้อนๆ ออกจากเตา นี่ครับคุณผู้ชม ทาน วันนี้เรามาทำหมึกน้ำดำผัดกระเทียมกันนะครับ นี่ครับ กระเทียมเจียว ทำแบบง่ายๆ พอดีได้หมึกตัวกระตอยมาเล็กๆ นะ นี่ครับ ทำสไตล์ตาอ้วนนะ นี่ครับ เตาไฟฟ้าเลยครับ เอาเท่าที่มี ทำเท่าที่ได้ อร่อยไม่อร่อยค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราเจียวกระเทียมให้หอมๆ ก่อน ใส่กระเทียมเยอะๆ อย่างนี้เลยนะ นี่ครับ โอ้โห ผมชอบกระเทียมแบบนี้ครับ มา รอให้มันหอมเหลือง แต่ไม่ไหม้นะ นี่ รอแป๊บ แป๊บ นี่ครับ ได้หมึกมาครับ โอ้โห ใสๆ เลยครับนี่ หมึกกระตอยใสๆ เลยครับ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ ล้างมาแล้วนะ ลงอย่างนี้เลย โอ้โห มีทั้งไข่ทั้งไม่ไข่ นะครับ ผัดน้ำดำไปเลยนะ นี่ครับ ก็ อ่ะ ผัดไป นี่ครับ โอ้โห ผัดให้ตึงเลยครับ นี่เตาไฟฟ้านะ จะไม่แรงเท่าเตาแก๊ส รอแป๊บ นะครับ ระหว่างรอนะ จะบอกอย่างนะ ผมจะปรุงเลย ผมจะปรุงเลยนี่ น้ำตาลหน่อยนึงนะครับ นี่ประมาณช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลใส่ไประหว่างรอเดือดนะ นะครับ นะครับ ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็มุ้งมิ้งนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือซอสพริกโกศลนะครับ ตัวเด็ดที่กินกับปลาหมึกนี่ครับ อัดลงไปอย่างนี้ครับ ซอสพริกโกศล มันจะตัดความคาว มันจะหอม มันจะมีสามรสใส่ไปอย่างนี้ครับ เหมือนเรากินหมึกย่างนะครับ เราจะใส่ซอสพริกโกศล อร่อยอร่อยอย่างนี้ครับ นี่ครับ จัดไปจุกๆ อ่ะ เดือดแล้วนะ แล้วก็คนไปให้ซอสมันเข้าไปในปลาหมึก เริ่มดำแล้ว น้ำเริ่มดำแล้ว นี่ครับ นี่ โอ้โห ตัวเริ่มรัดตึงแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวรออีกสักหน่อยนะ นี่ครับ โอ้โห ดูนะครับคุณผู้ชม หมึกน้ำดำ ไม่ค่อยดำครับ อยากให้ดำต้องกัดตัวปลาหมึก นี่ เอาแล้ว นี่ครับ ตึงแล้วครับ โอ้โห น่ากินจัง ว้าว ครับ หมึกน้ำดำกระเทียม ครับ อ่ะ น้ำเริ่มดำแล้วครับ หมึกเริ่มตึง ว้าว นี่ครับ มา รอสักครู่ ยังไม่ทันไรก็อยากกินซะแล้ว ลองก่อนเลยนะ หนึ่งตัวตึงๆ นะครับ กินกับพร้อมน้ำดำ เอาเลยนะคุณผู้ชม ว้าว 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 เนี่ย ดู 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 ว้าว รสชาติซอสพริกศรีราชาออกมาจัดจ้าน ขอเติมหน่อย โอเค จบ มา ตักลงจานเสิร์ฟกันเลย นี่ครับ นี่ครับ หมึกน้ำดำร้อนๆ ออกจากเตา นี่ครับคุณผู้ชม ทานด้วยกันครับ โอ้ อยากจะให้มันทะลุจอไปจริงๆ เลย นี่ โอ้โห ตึงๆ นี่ครับ ว้าว นี่ครับ โคตรเมื่อยเลยถือแบบนี้ <laughs> นี่ครับ โอ้โห เรียบร้อย ปิดเตา นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงบ้าง หน้าตาสุดยอดไหม จัดไป นี่ ดู ดูอีกที โอ้โห เสิร์ฟแล้วนะ กินแล้วนะ โอเคครับ กินด้วยกันนะครับ